ครับ สวัสดีครับ เลิกงานแล้วนะครับ มาอยู่กับผม ชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ มอมแมมเลยครับ <laughs> นี่เจแคทก็มาติดต่อประสานงานครับ รถเล็ก กลับแล้วครับ เอาของมาฝากด้วยขอบคุณมากครับ <laughs> ไปเล่นน้ำเหรอ
เล่นน้ำมันร้อนจะเอา
ไปนู่น
มา
แน่
จะไปไหม
ไปนู่น กลับเลย
มันเปียกไหมล่ะ
โอ้ต่อต้อมอยู่นู่นครับ ตอนนี้ก็ เสร็จภารกิจแล้วนะครับเอาขี้ตม ระดับขุดได้แล้ว แล้วก็เหลือแค่ รถเล็กนะครับ ตรงนั้นก็เป็นระดับได้ พอทำงานได้ครับ แต่น้ำตรงนี้ สงสัยจะเก็บไว้ให้รถใหญ่ทำนะครับ เพราะมันเย็นพอดีแล้วทำไม่ทัน น้ำมันก็เกือบหมดครับตอนนี้ก็ ตอนนั้นผมขุดเขาว่าระดับเสมอ ไอ้ความลึกอะเสมอมาถึงนี่เลยผมขุดยาวมาเลยครับ เนี่ยต้องถมใหม่อีกรอบหนึ่งเขามาวัดให้อีกครั้งหนึ่ง ถมกลับไปนู่นคืนครับ <laughs> ดีนะมันไม่ค่อยมีขี้เลนเท่าไหร่เพราะขี้เลนผมเอาไปเก็บไว้ฝั่งโน้นหมดแล้วขี้เลน <sighs> เหนื่อยเลยครับ งานขี้เลน รู้สึกว่า เพลียครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้รถ JCat มา เจาะ ไส้กลางให้ครับเจาะ เทคานครับเทพื้น ระดับนั้นครับ ระดับจุด แดงๆครับ <laughs> JCat กลับแล้ว นั่นครับระดับแดงๆก็ คือจุดศูนย์กลางของ บ่อครับ บ่อชะลอน้ำ ฝายชะลอน้ำ ขี้ตมก็กำจัดไปไว้ฝั่งโน้นหมดแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นทางลงแมคโครไป ทำงาน เป็นทางเดินทำงานครับ ฝั่งโน้นก็ต้อง น่าจะให้รถ บริษัทนะครับจะมาทำ รู้สึกว่าปวดท้องมากเลยครับ อ๋อคู่หูนี่มาจากไหนนี่ ท้องเสียไป แล้วมาจากไหน ยังมาจากไหน
มา
ฮะ
ไปนอนรีสอร์ท
นอนรีสอร์ท สนมนะ
อยู่ข้างนอกมันร้อนเนาะ
อยู่ข้างในมันเต็มไง
มันเย็นเนาะ
สภาพ โอ้ชื่อปัว เอ้ย <laughs> อีกคนก็ สงสัยจะไม่รอดนะ งอกแงกงอกแงก
ถ้าจุงชู ไงราคาเลย
ก็จะให้ เจแคทเอาของมาฝาก
น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อยแล้วก็ข้าวหมาก
น้ำอ้อยป่ะ
ครับ อันนี้ข้าวหมาก
อันนั้นน้ำอ้อยใช่ไหม จริงอะ
น้ำอ้อยกินเยอะไม่ได้
เมา
มันจะเมา
นั่นทำไมเป็นงั้น น้ำอ้อยจริงหรือเปล่า
น้ำอ้อยปลอม
<laughs> โอ้ยทำไมปวดท้องแท้นี่เฮ้อ
ไปทางไหนดีนะ
กลายยบเว้ย
เย้
แล้วก็ น้ำมุมนี้นี่สระลูกนี้ครับ ก็เอาดินมาถมไว้ตรงนี้ครับเพื่อสเปรย์ ขุดพลอยครับ น้ำใสกิ้งเลย โหขี้ตมไหลมาถึงนี่เลยครับ นี่ ท้องเสียครับพี่น้อง เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ใครจามครับ จามแรงแท้ ทอทงก็กำลังเดินทางกลับมานะครับส่งรถเสร็จแล้ว อารามงงงิงงงงิงเลย งงงิงงงงิงมาลองแมลงมา ชีวับชีวับดาวาวา ใส่แล้วบ่ โอ้ อะไรนะ ตัวนี้มันหลุดครับ ใส่แล้วใส่แล้ว แจ๋ว ท่อราว
เจ๋วๆนะครับ
เจียว
ทำไรจับรถอะไร
ท่อราวเจียว
ท่อเรา ท่อเล็กถ้าท่อเรา
โอ้ ห่อซีอันเตอ รอนำอ่ะ โรเลอร์
โรงเรียนไหนเรียนโรงเรียนไหนมา
ฮะ
เรียนโรงเรียนไหนมา
นี่มันก็สมองมันก็เบลอหน่อยเลย มันจะจำได้ทุกอย่างนะ
ร้องเบอร์เธอเธอคนตี
สมองเบลอเมื่อฉันขาดเธอ สมองเบลอเมื่อเธอเกิด สมองเบลอถ้าเธอขาดฉันกี่ไร
ชิมน้ำอ้อย
กินน้ำอ้อยแล้วพี่อร่อยดิ
โอ้ยปวดท้อง
<laughs> ช่วงนี้เขาไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น
ยับเลย ทำไม เวลาอื่นไม่ปวดมาปวดอะไรตอนเย็นวะ
ถ้าคนท้องไม่ชนองงั้นแหละ
เริ่มแล้ว เริ่มจะเป็นมันแต่ก่อนแล้วลำไส้ อักเสบวงเอ้ยเอาน้ำอ้อยมาฝากครับ กินหมดนี่เบาหวานแดก <laughs> เบาหวานกินครับ
น้ำอ้อยนี่
ไม่รู้ว่าจะได้ย้ายหรือเปล่าถ้าย้ายทำไมแกไม่โทรมาบอกก่อน ไม่หนักหรอก
มันปล้นเลย
ยกกล้ามนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รู้หน่อยโปกนะเจิมตัวเองนู้
งาบนะหนู
สมองไหลเลย
SK 120รุ่น3อันนี้เขาซื้อมาเปลี่ยนอันเด้มาถูเลย
อันนี้ SK
แกซื้อมาตั้งแต่ ร้านนั่นแหละดูไปแล้ว
ที่แกไปซื้อตัวเดิม แกโทรมาถามอยู่ว่ามันแตกกิโล ซื้อตอนนั้นซื้อด้วยกนานเพาะ ร้านนั้นต้องมือเพาะมือ
พี่ เอาไปเปลี่ยนมันไม่หมุน
ฮะ
มันไม่หมุน ของปลอม
เธอที่ถึงมุนรู้ใจ
ตามไปคูเดินแล้ว ปีได้ไหม
รอดูนะครับว่าจะได้ไปลงงานที่ไหนต่อนะครับผมก็ยังไม่รู้ นี่ก็ ว่าจะ ทำถึงดึกอยู่ครับแต่ น้ำมันก็หมดก่อนนะครับผม ก็เลยจอด เจ้าสมไร ดูครับขี้ตุ่มเต็มเลย อยู่ๆก็ลาหัวใจ เต็มที ไม่ลวงไม่หลอกไม่อยากกลับไป <sighs> เย็นสบายครับพี่น้องบรรยากาศ ตอนนี้โล่งเลยครับ เขียวขจี ทุ่งนา
ไรเนาะ ตัวแม่มาค้างแทงไปโคย
<laughs>
รถเด็กใช่ตรงมุนคลายโคยโคจอด ช่วยไปขายรถเองเจ๊
ใคร
กาติด คนสิ่งไม่จำนึกใครขโมยมาทีมงาน จู้แม่เจ๊ตอนเปลือยมันจับกระโบเช็คมันโคแล้วกี่จีลูกกี่อยู่ได้จีกับแต่ บ่ามุ้ยบ่าแม็กนู้ เด็กหกล้อเลย แล้วยังจู้ตราจู้รถ
โอ้
จู้กามุจีไปโคน่ะนี่กี่ตอนเปลือยไปโคมันจะนำเช็คหนูเรามาเจอจะบอลใครเธอเพลานะ ใครนึกเด้งจะกินจูไอเตร บอลไทยเธอเพลาดันเธอดันโมกิดันเวะตะกี้กินกลับเลยนี่เองเดี๋ยวอย่างแม่ไก่ก็เว้ยเจอเน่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 เอากำไอ้เด
ครับสำหรับที่นี้ก็แค่นี้ก็แล้วพี่น้องเจอกันที่หน้า
ยัง